รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
หนึ่งใน 7,641 เกาะ ซึ่งเกาะนี้สำคัญมากครับ เพราะเคยเป็นเมืองหลวงของที่นี่มาก่อนเมื่อประมาณ 500 กว่าปีที่แล้ว Max Jenmana วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกร พาทุกคนมาเที่ยวที่ฟิลิปปินส์ Hi. วันนี้ผมถือว่าผมเข้าถึงฟิลิปปินส์อย่างแท้จริงแล้ว ผมในฐานะที่เป็นนักดำน้ำเหมือนกันก็อยากจะกลับมาดูความสวยงามของท้องทะเลแห่ง Southeast Asia อีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าที่นี่นะฮะได้ประทับตาลงไปในหัวใจผมแล้วนะครับ และสักวันหนึ่งผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะที่เซบูโบฮอลนะฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในเช้าวันเสาร์ดีๆ แบบนี้ครับ มาร่วมเดินทางไปพร้อมกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ในสัปดาห์ที่แล้ว พิธีกรของเรา Max Jenmana ได้พาทุกท่านไปท่องเที่ยวในหลายที่ของประเทศฟิลิปปินส์เอาใจคนรักธรรมชาติ ได้พาไปดูความน่ารักของทราเซีย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก จากนั้นก็ได้ไปชมเนินเขาที่ชื่อว่าช็อกโกแลตฮิลที่มีมากกว่า 1,700 ลูก แถมยังได้ไปล่องเรือกินอาหาร พร้อมกับชมการแสดงสไตล์ฟิลิปปินส์ที่อบอวลไปด้วยความสนุกสนาน และรอยยิ้ม ใครที่พลาดสามารถรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ สัปดาห์นี้เรายังเดินทางเที่ยวกันต่อในเส้นทางของประเทศฟิลิปปินส์จากโบโฮมายังกรุงมะนิลา และที่นี่ยังคงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรี และเสียงเพลง ซึ่งสถานที่แรกเราจะพาทุกท่านออกเดินทางไปพร้อมกันคือ ร้าน The Singing Cooks and Waiter ฟังแค่ชื่อร้านแล้ว เชื่อว่าบรรยากาศของร้านคงเต็มไปด้วยเสียงเพลง จะน่าสนุกขนาดไหน ไปติดตามหนุ่มแม็กซ์กันเลยครับ
Mabuhay Kamusta ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะฮะอยู่กับผม Max Jenmana นะครับวันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะที่เราอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับผมแต่วันนี้เราเพิ่งมาลงกันที่เมืองหลวงของฟิลิปปินส์ก็คือมะนิลานั่นเองนะฮะก็วันนี้รถเยอะมากมายนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงเหนื่อยมากผมหิวข้าวมากนะฮะจาก EP ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราอยู่กันที่โบฮอลนะครับผมตอนนี้เราก็นั่งเครื่องบินมาลงนะครับนั่งเรือนั่งรถมากว่าจะมาถึงตรงนี้ผมก็ต้องพาทุกคนไปกินข้าวกันก่อนนะฮะนี่ครับผมร้านแรกของเรานะครับผม The Singing Cooks and Waiters นะครับผมก็ตามชื่อนะฮะเป็นร้านที่มีกิมมิกน่ารักน่ารักนะฮะก็คือกุ๊กแล้วก็ waiter แล้วก็แม้แต่แบบว่ายามนะครับคนเปิดประตูทุกคนร้องเพลงกันหมดนะฮะก็จริงๆก็ยังไม่ได้ขึ้นไปถึงข้างบนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูกันดีกว่าไปกินข้าวกันครับผม โอ้โห ร้องกันจริงๆด้วย โอ้ โหผมทุกคนบอกเลยนะว่าวายมันดีมากฮะที่นี่นะฮะคือเป็นร้านอาหารที่สนุกสนานมีชีวิตชีวาที่สุดเท่าที่ผมเคยเกิดมาบนโลกใบนี้และกินนะครับผมนี่คือมีทั้งเพลงแบบทุกๆประเทศนะครับที่มันดังที่สุดที่จะดังได้นะแล้วก็คนที่ร้องตามนี่ก็คือ enjoy มากๆนะฮะ อาหารก็เสิร์ฟกันจริงจังนะครับแต่ว่าก็ร้องเพลงกันด้วยนะฮะ เจ้าของร้านนะครับเขาบอกว่าเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากๆแต่เขาร้องเพลงไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าตอนที่เขาทำงานเป็นเด็กล้างจานตอนแรกนะครับเจ้าของร้านนะฮะเขามีเพื่อนที่ร้องเพลงตลอดเวลาแล้วตอนที่เขามาทำร้านตัวเองเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเออ จริงๆแล้วการทำร้านอาหารมันไม่จำเป็นต้องแบบจริงจังขนาดนั้นควรจะแบบมีเสียงเพลงด้วยเพราะมันเป็นการที่ทำให้การกินข้าวรับประทานอาหารหรือการเสิร์ฟเนี่ยมันมีชีวิตชีวาและมีความสุขมากขึ้นนะฮะ และซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเขาบอกว่าทางเด็กเสิร์ฟนะฮะแล้วก็พนักงานทุกคนนะครับตอนที่มาสมัครทำงานเขาออดิชั่นจากเสียงก่อนนะก็คือเขาฟังเสียงก่อนแล้วค่อยมาฝึกให้มาเสิร์ฟอาหารแล้วก็ทำอาหารนะครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 
You press me to your heart, a little Apart and roses bloom. And when you speak, angels sings from above. Every world seems to turn into love song. Give your heart and soul to me, and life will always be lovely on.
ก่อนจะเริ่มรับประทานอาหาร หนุ่มแม็กซ์และทุกคนในร้าน ต่างก็อิ่มเอมไปพร้อมกับโชว์ที่ทางร้าน และนักแสดงทุกคนตั้งใจโชว์น้ำเสียงที่ทรงพลังกันอย่างเต็มที่ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการรับประทานอาหารแล้วล่ะครับ เราไปดูกันว่าจะน่าอร่อยขนาดไหน
ครับผมตอนนี้อาหารนะฮะมาอยู่ตรงหน้าแล้วครับนี่คืออาหารจากร้านนะครับผม The Singing Cooks and Waiters นะครับผมนี่ Oh, what's your name?
My name is Jean.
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 Ah, Jean Jean นะครับ You know your voice is so good.
Thank you so much.
Every one of you has like a so like the better voice than ever. I've never heard like waiter and cook and everyone can sing so well. Can you sing your song that you have to perform every night? Just one part, small part, a little bit.
All right, all right.
All right.
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast. This is La Vie en Rose. That's it.
Oh, that's so good. It's a La Vie en Rose
French.
French song. You sing so well. Do you study
Yes.
singing?
No, it's a kind of way of inborn.
It's your okay. I think like it's Filipinos inborn talent, right?
Yes,
Like you guys always sing so good.
everyone does.
Yeah.
Every Filipino.
คืออาหารตรงนี้ก็มาเต็มโต๊ะแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้จีนนะครับผมแนะนำแต่ละเมนูอ่ะ I'm gonna start with this menu. This one is a dynamite spring roll, right?
It is.
โอเค อันนี้เป็น dynamite spring roll นะครับ ข้างในเป็น chili,
Yes.
right? Actually, it's a Spanish Espanol dish, right?
Mexican time. Yes.
โอเค จริงๆ มันคือเมนูเม็กซิกันนะ What's Mexican name?
It's jalapeno. Jalapeno.
Jalapeno โอเคฮะ And this one?
It's a kuhol sa gata.
What is it?
It's a snail with coconut milk in it.
อ๋อโอเคครับ มันก็จะเป็นหอยทากนะครับผมกับน้ำกะทินะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าน่าจะ feel คล้ายๆหลนเบาๆนะฮะ แต่ว่าก็จะใส่เป็นหอยทากอะไรอย่างงี้ This one, I know this one, crispy puta.
It's crispy pata.
Pata, I'm sorry.
โอเค crispy pata it's your owner's special menu, right?
Yes, it is.
อ่าฮะ
It is his original dish that it come up that they call crispy pata.
อ่าโอเคฮะ
Because it's a part of a pata. In Tagalog, that's called pata.
Pata.
In English, that is thigh.
Thigh โอเคฮะมันเป็นเนื้อตรงเนื้อสะโพกนะครับผมก็จะเอามาทำเป็นเมนูนี้เป็นเมนู original ของเจ้าของที่นี่นะครับผม What is this?
It is a mixed adobo.
ก็คือมันก็จะเป็นส่วนของหมูนะครับมาผสมผสมกันนะฮะแล้วก็มาเป็นเมนูนี้นะฮะส่วนอันนี้ this is vegetable spring roll.
Yes, it is.
ปอเปี๊ยะผักนะครับผมเป็นเมนูสำหรับคนรักสุขภาพแล้วก็วีแกนนะครับผมก็ It's time for me to taste, to try and to eat, so thank you, Jean.
Thank you, sir.
ขอบคุณครับ
Come on.
จริงๆมันเป็นอาหารแบบแนวแบบเม็กซิกันเบาๆนะฮะแต่มันเอามาปรับให้มันมีความเป็น Asian taste นะฮะตัวหอยก็เป็นหอยที่อยู่กับหลนแล้ว <laughs> มันเหมือนหลนจริงๆนะหวานๆมันๆติดปลายลิ้นนะฮะแล้วก็กลิ่นน้ำกะทิอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นหนึ่งจานที่อร่อยมากครับผมไหนลองไดนาไมต์หน่อยนะอันนี้พริกหยวกยัดไส้หมูห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะที่ข้างในมีชีสอีกชั้นหนึ่งอร่อยมากอันนี้อร่อยมากเลยอันนี้ original ของเจ้าของร้านนะฮะโหกรอบเวลากินก็ต้องกินกับซอส soy sauce เขาจริงๆมันคือขาหมูเยอรมันที่ไม่เหมือนขาหมูเยอรมันที่ผมเคยกินนะมันจะมีเครื่องเทศบางอย่าง ความกรอบแล้วก็ส่วนของตัวขาที่มันไม่ใช่ขาปกติที่เขามาทำขาหมูเยอรมันเขาเอาตรง thigh มาก็คือตรงแบบสะโพกอะไรเงี้ยผมว่าเป็นส่วนที่มันกำลังดีนะฮะไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็แบบมีความนุ่มอยู่ในแทรกอยู่ในเนื้อนะฮะจานนี้ proudly present จากเจ้าของร้านนะครับผมอร่อยมากและนี่นะฮะก็คือทั้งหมดนะครับของร้านนะครับผม The Singing Cooks and Waiters นะฮะนอกจากอาหารอร่อยๆแบบนี้แล้วนะฮะเรายังมีความคึกคื้นความแบบสนุกสนานที่แบบว่าเราห้ามตัวเองไม่ไหวที่เราต้องสนุกไปกับเขานะฮะก็ยังไงก็ตามนะครับถ้าเกิดมีโอกาสแวะเวียนมาที่มะนิลาร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่จะทำให้แขกของคุณนะครับมีความสุขได้นะครับวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวกันต่อนะทั่วมะนิลาเลยทุกที่นะครับ unseen sightseeing ทุกอย่างนะครับสวยงามมากๆอยากให้ทุกคนอยู่กับผมต่อรอก่อนนะครับอีกสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเทศกาลดีๆแบบนี้นะครับผมวันนี้ครับเพชรพาคุณผู้ชมครับมาทำกิจกรรมกันนะครับกับ The First Ultimate Big Fan by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับผม วันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ามีกิจกรรมพิเศษครับต้อนรับเทศกาลตรุษจีนครับนั่นก็คือการทำ Gemstone Craftsmanship นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเรามากันที่ร้านอาหารชื่อว่าเพิงโย Cuisine and Specialty Bars นั่นเองนะครับวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามพร้อมกันครับแต่ว่าพิเศษสุดๆก็คือเราจะมีการทำร้อยสร้อยข้อมือครับเพื่อสร้างสรรค์จินตนาการนะครับผมแต่ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกิจกรรมด้านในกันครับ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเรามีผู้โชคดีทั้ง 12 ท่านครับนอกจากจะได้รังสรรค์สร้อยข้อมือด้วยหินนำโชคแล้วนะครับวิทยากรเนี่ยก็ยังจะได้อธิบายนะครับแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของหินแต่ละสีด้วยและก็เล่าถึงความหมายของหินครับที่นำมาในวันนี้อีกด้วยนั่นเองครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้ว ทางเราเองก็ยังมีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่ให้ลูกค้าเข้ามาร่วมจอยเนาะแล้วก็ค่ะเรามองเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าหรือว่าหลาย ๆ ท่านนะได้เงินใจเอียได้เงินโบนัส เปลี่ยนเงินโบนัสให้เป็นโบนัสปีนี้ให้เป็นโบนัสตลอดชีพนะคะ ฝากร้านนิดนึงนะคะ เรามีประกันด้วยกัน 3 แบบทั้งประกันบำนาญประกันออมทรัพย์แล้วก็ประกันชีวิตนะคะ
สวัสดีผู้โชคดีทุกท่านนะครับกิจกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมแรกของในปีนี้คอยติดตามกิจกรรมปีนี้ให้ดีเพราะกิจกรรมในปีนี้จะเข้มข้นกว่าทุกปีและมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เยอะนะครับยังไงโหลดแอปพลิเคชันนะครับหยิบโทรศัพท์มานะครับช่วงนี้โหลดนิดนึงนะครับกด The First Ultimate ถ้าใครกดไม่ถูกเดี๋ยวน้องเพชรไปกดให้ถึงที่ครับยังไงขอขอบคุณและฝากติดตามรายการ The First Ultimate รวมถึงเป็นลูกค้าของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตด้วยครับขอบคุณครับ
สนุกดีครับเพราะไม่เคยมาร่วมกิจกรรมที่ เนี่ยของที่นี่
ดีค่ะ เป็นสิ่งที่แปลกดี ไม่เคยทำเลยค่ะ ต้องใช้สมาธิในการร้อยนะคะ
สนุกมากค่ะ คือเป็นแบบตัวเองชอบเรื่องสร้อยอยู่แล้วไง พอได้หินร้อยหินพวกเนี้ยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ได้เรียนรู้ความหมายของหินแต่ละชนิด อยากได้มีความร่ำรวยนะครับ ก็เลยเลือกหินสีนี้ครับ
ก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อะค่ะ ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ขอบคุณรายการ The First Ultimate นะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับ
ก่อนจะปิดท้ายนะครับด้วยการทานติ่มซำแบบบุฟเฟ่ครับที่ร้านเผิงโหย Cuisine and Specialty นะครับร้านอาหารจีน modern style Cantonese ครับหรือสไตล์ Chinese ฮ่องกงนั่นเองครับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจนะครับผมที่ทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต และ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะครับผมมอบให้กับคุณผู้ชมเสมอมานะครับถ้าคุณผู้ชมครับไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับผมเจอกันได้เลยนะครับครั้งหน้าครับติดตามรายละเอียดให้ดีครับที่ Facebook Fanpage ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตนะครับและก็เข้าไปดูที่ www.krungthai-axa.co.th ได้นะครับหรือว่าโทรได้เลยครับทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงที่ 1159 นั่นเองนะครับ ผมเพชรตะวันครับก็ขอกลับไปชิลๆกับบรรยากาศด้านในก่อนละกันนะครับผม happy ในวันหยุดแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ
ธงประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะสามารถกลับด้านได้และมี 2 ความหมายนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยเวลาอยู่ข้างบนตอนนี้ฮะแปลว่าประเทศกำลังอยู่ในความสงบสุข แต่เมื่อไหร่ที่ธงชาติของเขานะครับกลับด้านนะครับสีแดงอยู่ข้างบนนะฮะแปลว่าประเทศของเขากำลังอยู่ในสงครามและกำลังต่อสู้อยู่นะฮะอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ฮิตฮอตนะฮะผมตรงแถบบริเวณอินทรามูรอสครับคือโอทาวนั่นเอง นี่คือวินาทีสุดท้ายของเขานะครับ ดรโฮเซ ริซาลนะครับผมยังอยู่ในหัวใจของชาวฟิลิปปินส์จนถึงทุกวันนี้นะฮะ